เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
พระพุทธเจ้า ทรงมีพระกรุณาคุณยิ่งใหญ่ ไม่มีผู้เปรียบได้เลย เป็นพระกรุณาที่บริสุทธิ์ เพราะทรงถึงแล้วซึ่งความบริสุทธิ์สิ้นเชิง ไม่ทรงข้องเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น ทรงพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ด้วยพระมหากรุณาจึงได้ทรงประกาศธรรมสำหรับดับทุกข์ไว้ ให้โลกได้รู้จักเป็นครั้งแรก ถ้ามีการปฏิบัติตามให้ถูกต้อง ความดับทุกข์พ้นทุกข์จากทุกข์ย่อมเกิดขึ้น ในธรรมสำหรับดับทุกข์นั้น ทรงแสดงข้อไม่ควรปฏิบัติสองประการ คือประการหนึ่งไม่มุ่งบำเรอตนให้เป็นสุขจนเกินไป ข้อสองไม่ทรมานตนให้ทุกข์ร้อนจนเกินไป ทรงสอนให้เดินสายกลาง ประการสำคัญทรงสอนให้มีปัญญารู้ให้ถูกให้ชอบ ว่าอะไรทั้งนั้นที่เกิดขึ้นต้องมีเหตุ ไม่มีเหตุจะมีผลไม่ได้ และเหตุกับผลต้องตรงกันเสมอ ที่ท่านกล่าวว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง ถ้าต้องการผลใดต้องทำเหตุให้ตรงกับผลที่ต้องการนั้น ต้องการผลดีต้องทำเหตุดี ไม่ต้องการผลไม่ดีต้องไม่ทำเหตุไม่ดี คือดับเหตุได้ก็ดับผลได้นั่นเอง ปรารถนาให้ผลดับแต่ไม่ดับเหตุ ย่อมไม่เป็นไปดังปรารถนา ถ้าดับเหตุแม้ไม่ปรารถนาให้ผลดับ ผลก็จะดับ เช่นถ้าดับเหตุที่ใดคือไม่ทำเหตุ เช่นถ้าดับเหตุที่ดี คือไม่ทำเหตุที่ดี แม้ไม่ต้องการให้ผลดีดับ ผลดีก็ต้องดับ ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้พากันเดินเพื่อไปสู่ความดับทุกข์นั้น นอกจากมีความเห็นชอบ คือสัมมาทิฏฐิเป็นประธานแล้ว ยังประกอบด้วยองค์อีกเจ็ด รวมเป็นมรรคมีองค์แปด คือความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ ความเลี้ยงชีวิตชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งจิตชอบ ผู้มาบริหารจิตที่ปรารถนาจะได้รับประโยชน์จากธรรมะสำหรับดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าประทานให้ ต้องสำรวจตนเองเนืองๆ โดยยกองค์ทั้งแปดแห่งมรรคนี้เป็นเครื่องเทียบ พิจารณาความดำริของตนว่าชอบหรือไม่ชอบ ถ้าดำริไปในทางทำดีก็เป็นดำริชอบ ถ้าดำริไปในทางทำไม่ดีก็เป็นดำริไม่ชอบ องค์อื่นๆในมรรคมีองค์แปดก็ทำนองเดียวกัน ถ้าเป็นไปในทางดีก็เป็นชอบ ถ้าเป็นไปในทางไม่ดีก็เป็นไม่ชอบ แต่นี้ก็ต้องอาศัยความที่ซื่อสัตย์ต่อตนเองเป็นสำคัญ อย่าหลอกตนเอง ถ้าดำริไม่ดีเป็นต้น ก็ให้ซื่อสัตย์ต่อตนต่อตนเอง รับว่าเป็นความดำริไม่ชอบ เมื่อรับกับตนเองอย่างสัตย์ซื่อแล้วเช่นนี้ ถ้าจะขืนดำเนินต่อไปบนทางสายไม่ชอบนี้ นอกจากจะดับทุกข์ไม่ได้แล้ว ยังจะเพิ่มพูนทุกข์ยิ่งขึ้นอีกด้วย ความดำริไม่ชอบ และดำริไปตามสายแห่งความไม่ชอบนี้ กล่าวได้ว่าเป็นการทำบาป และบาปนั้นท่านกล่าวไว้เป็นภาษิตว่า ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ ละไปแล้วก็เศร้าโศก ชื่อว่าเศร้าโศกในโลกทั้งสอง เขาเห็นกรรม อันเศร้าหมองของตน จึงเศร้าโศกและเดือดร้อน และตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล คนเขายังเข้าใจว่ามีรสหวาน แต่บาปให้ผลเมื่อใด คนเขาย่อมประสบทุกข์เมื่อนั้น ท่านจึงสอนว่าถ้าท่านกลัวทุกข์ ถ้าท่านไม่รักทุกข์ ก็อย่าทำบาปทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ ผู้ดำริชอบและดำเนินไปตามทางสายชอบ กล่าวได้ว่าเป็นผู้ทำบุญ ผลของบุญตรงกันข้ามกับบาป ดังแสดงไว้เกี่ยวกับผลของการทำบุญว่า ผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกนี้ ตายแล้วย่อมยินดี ชื่อว่าย่อมยินดีในโลกทั้งสอง เขาย่อมยินดีว่าเราทำบุญไว้แล้ว ไปสู่สุคติย่อมยินดียิ่งขึ้น และที่ว่าผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมบันเทิง ชื่อว่าย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เขาเห็นความบริสุทธิ์แห่งกรรมของตนแล้ว ย่อมบันเทิงปราโมทย์อย่างไรก็ตาม ท่านแสดงด้วยว่าผู้ใดทำกรรมชั่วแล้ว ละเสียได้ด้วยกรรมดี ผู้นั้น ย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้นแล